อืม ม่า สองตัวนี้ม่านะคะ ม่านะ สองตัวนี้คือม่านะคะทุกคน พ่อบอกว่าสองตัวนี้ม่านะ ม่าจ้า อ้าว วุ่นวาย อืม วุ่นวายจังเลย อืม มาจ้า อืม มันเป็นพี่น้องกันหรือ
อืมสวนกันหมดเลย
อืม เหมือนมาก